สวัสดีค่ะ ไผ่ข้าวหลามทองค่ะ มา ถ่ายคลิปอัปเดตนะคะ หลังจากที่เราปลูก ตัวนี้ตั้งแต่ที่ถ่ายคลิปก่อนหน้านะคะ ให้ดู ยอดของเขามีนะคะ มียอดใบใหม่ ยอดยัง ยังเป็นหลอดอยู่เลยนะคะ ยังไม่คลี่บานออก ถือว่าอันนี้ติดต้นแล้วนะคะ สังเกตว่าหน่อของเขามาแล้ว ตัวนี้ ถือว่าโชคดีนะคะ ก่อนนำมาปลูกก็คือหน่อเขามีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือมีตั้งแต่อยู่ในถุงชำ โอกาสที่เรานำมาปลูกแล้วเขาจะเป็นหน่อขึ้นมานี่ก็คือมีสูงมาก หน้าดินค่อนข้างที่จะแห้งเลยค่ะ เพราะว่า ก็เป็นช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะ ลมพัดสองวันเลย วันนี้ก็มีแดดอ่อนๆ ก็เลยทำให้ สภาพพื้นดินค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ แต่ว่าเขี่ยๆดูดินด้านล่างนะคะ ก็ยังคงมีความชื้นอยู่ แต่ก็ต้องคอยรดน้ำให้เขานะคะ เพราะว่าไผ่ที่กำลังแทงหน่อหรือว่าเขากำลังมีตุ่มตาหน่อจากทางด้านล่างนะคะ เขาต้องการความชื้น และก็ต้องการน้ำนะคะ เพื่อไปเลี้ยงหน่อที่เขากำลังจะแทงขึ้นมาลด อัตราการยุบตายของหน่อใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ ไผ่ข้าวหลามทองสวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ